กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระพยอมครับ เนื่องในโอกาสที่สื่อโลกวันนี้นะฮะครบรอบ 25 ปีอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กำลังก้าวขึ้นสู่ปีที่ 26 อยากให้หลวงพ่อพูดถึงสื่อโลกวันนี้สักนิดหนึ่งรวมถึงเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีที่เรานำเสนอผ่านรายการกัลยาโณโอเคเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการถูกหลอกลวงต้มตุ๋นอะไรเต็มไปหมดเลยหลวงพ่ออยากจะพูดเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
โลกวันนี้ครบ 25 ปี ครบเบญจเพสพอดี ญาติโยมถ้าติดตามดูรายการนี้ไว้เรื่อยๆโยมจะได้ภูมิคุ้มกัน ให้ไม่เป็นไก่ต้ม คือถูกต้มถูกหลอก ให้หมดเนื้อหมดตัวและทำลายตัวเสียชีวิต เพราะนั้นดูติดตามรายการนี้เถอะ เราจะเน้นเรื่อง ช่วยคนไม่ให้ถูกหลอก จะไม่ปล่อยให้คนฟังรายการนี้เลวไปเที่ยวหลอกใคร และก็จะไม่ปล่อยให้คนที่ฟังรายการนี้ดูรายการนี้ โง่ ถูกเขาหลอก เพราะว่า ทนเห็นคนฟังรายการถูกหลอก มันช้ำใจ ไม่น่าเชื่อนะว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ 2,000 กว่าปี ถ้าคุณจะเป็นฆราวาสที่เป็นคนดีฆราวาสของบ้านของเรือนเป็นคนดีต้องมี4ข้อนี้ สัจจะ ทะมะ ขันตี จาคะ เดี๋ยวนี้มันรักษาสัจจะกันไหม มันตบัดสัตว์มัน กระล่อนปิ้นปล้อน แล้วไม่มีทะมะ คือไม่ข่มใจเลยว่า เขาเอานี่มาล่อมันเสียหน้าที่ทะมะแปลว่าห้ามใจฝึกห้ามใจ ฝึกทำใจ ถ้าถามว่านะสังคมไทยตอนนี้ที่มันมีเรื่องเยอะหมด โกงหลอกต้มอะไรก็มันวินาศโลมันหลอกลวงแบบชนิดที่ ขึ้นหม้อ มันต้มกันแบบอร่อยอร่อยเลย นี่ทำไมมาก็ตอนนี้เตือนใช้คำคำเดียว กูไม่ใช่ไก่ต้มเว้ย อย่ามาต้มก็เลย แล้วตอนเนี้ยที่มันเหมือนกับบ้านเมืองหมดดี ก็เพราะไม่มี4ข้อนี้ เขามายั่วอะไรก็ไม่ทนเลย มันได้เลยไอ้ที่ว่าให้เท่านี้เราลงทุนไปเท่านี้มันจะได้กลับมาต้องเท่านี้ เอาผลประโยชน์เท่านี้ ทนไม่ไหวแล้วที่แรกว่าให้เท่านี้เดี๋ยวจะขยับให้เท่านู้น ทนความโลภไม่ได้ เอามาว่าตอนนี้นะ ในครัวเรือนแต่ละครอบครัวนี้ จะต้องมีคนคอยเก็บข้อมูลข่าวสาร มาปลุกมาเตือนเล่า เป่าสอนอบรมบ่มเพาะกัน ให้มีภูมิคุ้มกัน ไม่งั้นก็โอ้โห เสียหายหมดคุณจะเชื่อใครเขาง่ายๆพอได้ยินปั๊บ ไม่ยับยั้ง ไม่หักห้าม ทบทวนท่วนที รอบคอบ ไม่เอา แต่มันประมาณยังนึกอยู่ว่าไอ้สื่อโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ ติ๊กต็อกอะไรก็ตามเหอะ เอาไม่อยู่แล้วเหรอ ที่จะกันคนของเรานี่ ไม่ให้ไปเป็นเหยื่อเขาอะไปไปมามาเราติดอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกนะ
โอ้ไอ้เรื่องนี้
ที่ถูกหลอก
ใช่ใช่
ทำไมคนไทยต้องมีอันดับแบบนี้มาประดับ ประเทศทำไม เปลี่ยนใหม่ ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่รู้ทันอันดับหนึ่งของโลก จนคนโกงไม่ได้หลอกไม่ได้ จนพวกมิจฉาชีพ มาหมดอาชีพที่เมืองไทยเอางี้เลย ไอ้เรื่องถูกหลอกถูกต้มเนี่ย ถามว่ามันหมดไปจากโลกไหม ยังนะมันมีแต่หนักขึ้นนะ วิชามารในการหลอกการต้มเนี่ยมันหนักขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้ติดตามสื่อมวลชนสื่อสาร ที่จะทำให้เรารู้เท่ารู้ทันรู้แก้รู้กัน ไม่ให้เป็นเหยื่อพวกนั้นต่อไป ขอให้ ดูติดตาม จนกระทั่งท่านได้ภูมิคุ้มกัน ไปไว้ป้องกัน ไม่ให้เป็นไก่ถูกต้ม เราจะภูมิใจมีความสุขใจ ที่ทำให้ท่านพ้นภัยจากถูกหลอกถูกต้ม เจริญพร